ถือเป็นความโชคดีของนักเขียนที่มีโอกาสได้เขียนงานตามท้องตลาด พร้อมๆกับได้เขียนงานให้กับองค์กรสาธารณะต่างๆ เรื่องหนึ่งที่เข้ากับสถานการณ์มาก ตั้งใจเขียนและสนุกกับการเขียน หนูจี๊ดติดจอ วันนี้เราจะลองมาพัฒนาเรื่องของการอ่าน อ่านได้อ่านดี นำไปสู่การอ่านออกเขียนได้ เมื่อเวลาที่เราอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง เด็กๆได้เห็นภาพ ถ้าเราจี้ตามคำก้อนคำเหล่านี้ เด็กๆจะมีภาพจำของก้อนคำนี้ตามไปด้วย ลองลองดูนะครับ หนูจี๊ดติดจอ เรื่องตุ๊บปอง ภาพสวนีดรอ จิจิ หนูจี๊ดเจ้าเจียว วิ่งคดลดเลี้ยว กลิ้งกลิ้งสนุกดี เหลือบเห็นกระต่ายหูยาว นั่งหน้าจอข่าว อ้าวทีวี หนูจี๊ดสนอกสนใจ ชวนแปรนแปรนไป ดูไหมทีวี เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการจะอ่านเพื่อให้เด็กจับความที่ถูกต้อง เราจะออกเสียงตามที่นักเขียนเขียนให้ เราจะไม่ออกเสียงว่าไปดูไหม แต่เราจะอ่านตามนักเขียนที่เขาเขียนให้ ออกเสียงว่าไหมตามคำอ่าน ไม่ลืมคาบถั่วไปกิน หนูจี๊ดดีดดิ้น กระด้ากระดี ดุมดุมเดินเข้าไปหา กระต่ายเจ้าขา ขอดูด้วยสิ กระต่ายดีใจมากมาก สองตัวเพื่อนรัก มาดูทีวี สามตัวไม่คุยไม่จ้อ ตาแป๋วจ้องจอ จดจอทีวี ดูกันจนดึกจนดื่น ไม่ลุกไม่ยืน นั่งนิ่งอย่างนี้ แสงจ้าแสงจัดเกินไป ช้างน้ำตาไหล กระพริบตาทีที พ่อแม่กระต่ายมาหา บอกพอเถิดจ้า ดูนานไม่ดี ตาแดงน้ำตาคลอตา พรุ่งนี้ต้องพาหาป้าหมอหมี พ่อพ่อพาลูกกลับบ้าน ดูทีวีนาน ไม่ดีไม่ดี พ่อช้างจูงงวงลูกช้าง พ่อหนูจูงหาง ลาก่อนวันนี้ ทุกตัวพอกลับถึงบ้าน ชวนกันชวนกันเข้านอนทันที ตอนเช้าเด็กๆไม่ตื่น นอนดึกเมื่อคืน นั่งดูทีวี ทุกตัวไปโรงเรียนสาย อุ๊ยอุ๊ยอายอาย ไม่เอาแล้วทีวี นี่คือวิธีการอ่านที่จะทำให้เด็กจำรูปคำก้อนคำที่ถูกต้อง ถ้าเราอ่านเล่นๆเราอาจจะออกเสียงสนุกสนุกผันไปตามเสียงพูดของเราได้แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้เด็กจำคำที่ถูกต้องแล้วนำไปสู่การเขียนที่ถูกต้องต้องอ่านตามคำที่นักเขียนเขียนให้อย่างถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งใจเขียนมากเพราะเหมาะกับยุคสมกับสมัย เด็กๆขณะนี้อยู่กับหน้าจอมากกว่าการอยู่กับหนังสือ การอยู่กับหน้าจอเป็นการอยู่กับของร้อนก็ทำให้เด็กๆนิ่งไม่เป็นเย็นไม่ได้ การอยู่กับหนังสือที่มีผู้ใหญ่ใจดีอ่านด้วยเสียงที่อ่อนโยนจะทำให้เด็กๆอ่อนโยนและเย็นตามไปด้วย แบ่งเวลาของการอยู่หน้าจอมาเป็นการอยู่กับหนังสือ อ่านหนังสือเล่มนอกจะบอกถึงหนังสือเล่มในของเด็กๆมีความสุขกับการอ่านเล่มในแล้วเลือกเล่มนอกมาอ่านตอบสนองหนังสือเล่มในแทนการดูทีวีหรืออยู่หน้าจอ